ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศแห่งการแสดงความยินดีปรีดากับคณะครูอาจารย์นะครับ นี้ก็เป็นวัน ทำงานวันสุดท้ายของคุณครูยรรยงค์นะครับครูขลิบม่วงนะครับวันนี้ ก็เป็นคณะนักเรียน ตัวแทนโรงเรียน ของโรงเรียนนาดีหลุมข้าววิทยานะครับ
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคุณผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู
ขอไม้เล็กหน่อยนะ
เพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยัง ให้ศิษย์ถึง
ฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจเขาว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เพื่อจ้างลำเป็น ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังมีคนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้
ครับนี่เป็นบรรยากาศคอนแทคจาก
รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส
นักเรียน ตัวแทนนักเรียนโรงเรียน ของโรงเรียนบ้านนาดีหลุมข้าววิทยานะครับที่มาแสดงออกซึ่งความกตัญญู
เพื่อเป็นแรงใจ
ต่อคณะครูโดยเฉพาะยิ่งคือคุณครูยรรยงค์ภูขลิบม่วงนะครับที่ รับตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษนะครับในวัน ศุกร์ที่ 27 เดือนกันยายน 2567 นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพประทับจิตของนักเรียนนะครับภาพประทับใจของ ผู้ที่ มีคำว่าครูคือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักเรียนทุกคนทุกท่านนะครับ
ความภูมิใจ ไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครูแต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแข่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังมีคนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิ ตลอดชีวิตของครูถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส
อันนี้ก็เป็นทีมงานคณะ จาก
สิ่งนั้นที่ครูฝัน
จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็มีท่านอาจารย์นิรันดร์ประเสริฐสาร
เพื่อเป็นแรงใจ
ท่านดรเนียมพิมม้าแล้วก็
ให ครู
มนเทียนมนจาพิบูลนะครับ
ถูกรู้ผิด มี ชีวิตที่ก้าวไกล
พร้อมกับร้อยตำรวจตรีเดชาภูฟ้าสุข
เป็นคนที่ดีให้ได้
ท่านผอ. ชัยสิทธิ์นะครับที่มารวมเป็นพลังบวกพลังใจในการปฏิบัติงานนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ